โหรถตู้เย็นมีคนดัก โอ้มันล็อกเลยวะสไนมันล็อกอ่ะ โหแหลกแหลกแหลกมาก ดักสองชั้นไปคนดิ ไปชิดแล้วไปชิดแล้วไปชิดแล้ว แตกหนึ่ง เฮ้ยขอโล่ก่อนได้ไหมเนี่ยสไนแตก เฮ้ยเมย์ยิงได้สไน เฮ้ยเก็บช่วยเก็บสไนหน่อย บนรถเมย์ยิงสไนแตกแล้ว เฮ้ยเมย์ได้สไนแล้วพี่ เฮ้ยพี่ต้นเก็บสไนเมย์หน่อยพี่ต้น เนี่ยอย่าเมย์ทิ้งให้เนี่ยเก็บหน่อย เมย์ชาร์จเองพี่ไปถอยเลยถอยหลังไป สาม แตงหนึ่ง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ของไหนอะ ไหนอะ VS อะ โทษทีโทษขอโทษขอโทษมาเดี๋ยวจุดเอง เมย์ยิงของแรแตกบนรถอ่ะยังไม่ได้เก็บนะอย่าเพิ่งเก็บนะ